เอาเลยป่ะสวัสดีเนาะ
น่าจะมาแล้วน่าจะมาแล้วนะสวัสดี
เอาเลยป่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ช่วงเวลาที่มาถึง ช่วงเวลาที่เราคอยได้มาถึงแล้วค่ะ
ใช่แล้วอ่าตอนนี้นักแสดงเซตแรก่ได้ออกมาเดินพรม
อา
Universe เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับนักแสดงทั้งสี่ท่านค่ะ
มาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับยืนตรงกลางได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรงกลาง
สวัสดีครับ นักแสดงทั้งสี่ท่านนะครับ
โอเค อ่ะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติดูมันดิ แล้วก็มาร่วมงานของดูมันดิ Line Up สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ ก็อ่ะขออนุญาตถามความรู้สึกแล้วกันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานประกาศ Line Up ของดูมันดิในวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ได้มาเจอทุกคนนะครับ แล้วก็ได้มาเจอพี่ๆดูบันดีด้วยครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่ๆเขามาก่อนแล้ว ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ อยากมารอดูว่าพี่เขาจะมีผลงานอะไรต่อไปครับผม
อ่า
นี่พูดมาขนาดนี้แล้วทุกคนต้องรอดูนะ
ถูกต้องเป็นความตื่นเต้น
ค่ะท่านอื่นๆค่ะ
งานงานใหญ่มากเลยครับผม แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมาก ก็ สุดยอดครับผมรู้สึกรู้สึกว่างานใหญ่มากจริงๆครับผม
นี่งานใหญ่จริงๆการันตีเลยเห็นไหมเออค่ะ
อืม การันตี ครับท่านต่อไปครับ อ่ะ
ครับก็รู้สึกว่างานใหญ่มากเหมือนกันครับ แล้วก็งานน่าน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็รอดูครับว่าข้างในเขาจะมีอะไรบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คนเยอะด้วย แล้วก็ ตื่นเต้นที่ได้เจอทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ อยากอยากมาดูดูมันดิเพราะว่าใหญ่ขึ้นทุกปีอ่าอยากรู้ว่ามีอะไรด้วยครับผม
โอเค ครับ อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นความสนุกภายในที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ
อ่ะ ใช
ก็ขอขอบพระคุณนักแสดงทั้ง
่
สี่ ท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันด้านในครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในนะ
ขอบคุณครับขอเสียงกรี๊ด
ครับขอบคุณ
คะ
ดังๆให้กับนักแสดงทั้งสี่ท่านอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
โห เป็นไงคะทุกคน
โอ้โห เซตแรกน่ารัก
นี่เห็นไหม